การฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกย่อยกรมสหวิทยาเขตศรีสองรักประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ตามคำสั่งมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด ให้หน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด จัดการฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหาร ศูนย์ฝึกย่อยกรมสหวิทยาเขตศรีสองรักตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสถานศึกษานำนักศึกษาวิชาทหารเข้ารับการฝึกจำนวน สิบ สถานศึกษา
ในช่วงการฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทายที่ต้องอาศัยทั้งความอดทนและความมุ่งมั่น บรรยากาศในการฝึกเต็มไปด้วยความเข้มงวด ทั้งในด้านกายภาพและจิตใจ อากาศที่ร้อนระอุและการฝึกที่ต้องใช้พละกำลังทำให้ทุกคนต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอดทนและมีวินัยในตนเอง เพราะการฝึกนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดสอบความแข็งแรงทางร่างกาย แต่ยังเป็นการทดสอบจิตใจ ความมุ่งมั่น และความมีระเบียบวินัย ซึ่งล้วนเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนักศึกษาวิชาทหารทุกคน การเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึก โดยเน้นการฝึกฝนและทำความเข้าใจในท่าทางพื้นฐาน เพื่อให้ทุกคนสามารถปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบและมีประสิทธิภาพ
สี่เท้ายามบนถนนไม่เคยกลัวท้องฟ้าและฝนต้องอดทน ไม่ทนก็อดตายถึงเศษอาหารในจานตรงนั้นจะป้อนหรือโยนก็แล้วแต่ท่านไม่เป้าหมายเพราะตายผ่านวัน